พี่สมายสวัสดีค่ะ โทรศัพท์เจนเป็นเหมือนคล้ายๆของพี่สมายเมื่อตอนบ่ายอะแต่ว่านั่นแหละไอเขา <laughs> อย่าเพิ่มปิดกันข่อยแม้ เอ ไอ ปีใหม่เราข่อยบ่ได้ไลฟ์สดมาโดนเราให้ข่อยไลฟ์สดแน่พี่น้อง อยู่ดีๆสัญญาณโทรศัพท์ตัดไปเลยเพื่อนๆแล้วก็ไม่ไม่สามารถตัดได้กดออกไปเลยเมื่อกี้ เพราะว่ามันมันขึ้นเป็นแบบเป็นขึ้นเป็น Facebook เลย เห็นแม่เล็กไหมเห็นค่ะแม่เล็ก เห็นแม่เล็กอยู่ค่ะตั้งตั้งค่าได้เลยออกไปเมื่อกี้ ดารณีบอกขึ้นหลุดนั่นแหละดารณีพี่เจนงงมากเลย มันมันค้างค่ะมันค้างใช่ไหมคะแม่เล็กออกจากระบบไปเลยอะ งงมากแล้วก็ไม่สามารถทำคลิปทำคลิปเลียวได้อะ ก็เลยเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง รวยๆเฮงๆปังๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเจนจะไปเยี่ยมหลังบ้านนะคะบ๊ายบายค่ะ เวลาเราไลฟ์สดเนี้ยเราก็มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมีการแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันอยู่แล้วเนาะก็ไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหม อืมก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าเอออกจากระบบไปเลยอะ งงมากแล้วก็ไม่สามารถทำคลิปทำคลิปเลียวได้อะ ก็เลยเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาบ่เห็นเม่นบ่เห็นเม่นบ่จ้าออกไปไหมละเขาไม่บ้างจ้า เป็นเหมือนพี่ค่ะใช่ไหมพี่สมัย นั่นแหละแต่ของของเจนเจนก็ อหย่างนอกพี่น้องมาที่เนี่ย งงจังเลย สวัสดีแม่เล็กไพวันนะคะสัญญาณเน็ตเจนไม่ดีใช่ไหมแม่ขนมเข่งเมื่อกี้งง <laughs> ไม่แล้วทีนี้ คุณผักผลไม้น้องเดียตอบกับ แม่เล็กไพวันใช่ไหมคะสวัสดีค่ะไมขอบคุณแม่เล็กไพวันขอบคุณแม่ขนมเข่ง ขอบคุณคุณผักผลไม้ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะขอบคุณคุณดำรงออกจากระบบไปเลยอะ งงมากแล้วก็ไม่สามารถทำคลิปทำคลิปเลียวได้อะ ก็เลยเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีออกจากระบบไปเลยอะ งงมากแล้วก็ไม่สามารถทำคลิปทำคลิปเลียวได้อะ ก็เลยเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาบ่เห็นเม่นบ่เห็นเม่นบ่จ้าออกไปไหมละเขาไม่บ้างจ้า เป็นเหมือนพี่ค่ะใช่ไหมพี่สมัย นั่นแหละแต่ของของเจนเจนก็รู้ว่าอยู่ดีตัดไปเลยค่ะทุกคน ตัดไปแล้วก็ขึ้นเป็นขึ้นเป็น Facebook อะค่ะขึ้นเป็นสีฟ้าไปเลยอะอืม งงมากเลยแล้วไม่สามารถเซฟตรงคลิปเลียวได้ด้วย งงมากเลย แล้วไม่สามารถ save ตรงคลิปเรียวได้ด้วย สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เจนก็ได้ สามสิบ กว่านาทีแล้ว ตั้งค่าไม่ได้ ทำเรียวก็ไม่ได้ค่ะ ใช่ไหมคะ ของเจนเพิ่งจะเป็นครั้งแรกเนี่ยแหละค่ะ เจนก็เลยพูดว่าเออเหมือนว่าเจนไปพูดเรื่องระบบมากไปหรือเปล่า เรื่องคลิปเรื่องอะไรหรือเปล่า มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ เพราะว่าโอเคนะคะทุกคน เจนก็ขอบคุณมากๆที่แวะมาทักทาย แวะมาให้กำลังใจเจนนะคะ ขอบคุณแม่เดีย ขอบคุณดารณี ขอบคุณพี่สพี่สมาย สวัสดีค่ะ โทรศัพท์เจนเป็นเหมือนคล้ายๆของพี่สมายเมื่อตอนบ่ายอะแต่ว่านั่นแหละอะไรคะ อยู่ดีสัญญาณสัญญาณเจนตัดแล้วก็ขึ้นเป็นเป็นสีฟ้าของ Facebook ขึ้นไปเลยอะอืม ไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ยทุกคนเพิ่งจะมาเป็นค่ะ ถึง ถึงจะขึ้นได้ค่ะ กลัวจะขึ้นได้ห้ารอบใช่ไหมคะ อืม ช่วงนี้ระบบระบบเป็นบ่อย เวลาเราไลฟ์สดเนี้ยเราก็มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนมีการแลกเปลี่ยนความคิดอะไรกันอยู่แล้วเนาะก็ไม่น่าจะเกี่ยวใช่ไหมอืม ก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือว่าเอะต่อคลิปเรียวได้ด้วย สวัสดีค่ะ แม่เล็กไพวันสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เจนไลฟ์สดอยู่ดีๆ สัญญาณเจนหายไปเลยแม่เล็ก แล้วก็ตัดบานก็พออู้ขอบคุณมากๆค่ะ คุณดำรงศักดิ์บัวแก้วคอยเบาดูแดนไอ้ดำรงศักดิ์บัวแก้ว พี่ว่าน่าจะเป็นที่ระบบใช่ไหม อยู่ดีๆ สัญญาณโทรศัพท์ตัดไปเลยเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ไม่สามารถตัดไปก็เลยเจนก็เลยเข้าเข้ามาใหม่สักสักห้านาทีเนาะ สวัสดีครับ มาอีกรอบครับ สวัสดีค่ะคุณทองแอน เมื่อกี้เป็นโทรศัพท์เจนเป็นอะไรไม่รู้ ใช่ใช่เออเจนไม่เคยเป็นนะแม่เล็กของเจนเพิ่งจะเป็นเมื่อกี้ สงสัยจะเป็นเหมือนพี่สมายเมื่อตอนบ่ายอ่ะใช่ไหมค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นข่อยบ่เห็นอยู่จ้าคุณดำรง คุณดำรงศักดิ์บัวแก้วเห็นอยู่จ้า เป็นหนังเจ้าบ่เห็นคอมเมนต์วะหนาลาเลยแหมดารณีบอกทำกับข้าวเด้อทกขอพะนะเออเห็ดไปดารณีเดี๋ยวพี่เจนจะลงแล้วล่ะ แม่เดียก็เป็นประจำค่ะ แม่เดียก็เป็นประจำใช่ไหมบ้านก็พออู้ขอบคุณมากๆค่ะ คุณดำรงศักดิ์บัวแก้วคอยเบาดูแดนไอ้ดำรงศักดิ์บัวแก้ว พี่ว่าน่าจะเป็นที่ระบบใช่ไหมแล้วไปเลยก็เป็นรูป Facebook ขึ้นมาเฉยเลยอะเจนงงมากเลย เกิดอะไรขึ้น เจนไปพูดเรื่องหลังบ้านเยอะไปหรอ หรือว่ายังไงอุ้ยเป็นครั้งแรกเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วก็ไม่สามารถทำคลิปเรียวได้ด้วยเมื่อกี้ไม่สามารถเซฟได้อะก็เลยงงมาก งงมากเลย แล้วไม่สามารถเซฟตรงคลิปเรียวได้ด้วย อยู่ดีๆก็ตัดไปเลย ปกติถ้าเกิดมันเด้งหรือสัญญาณไม่มีก็จะขึ้นสีแดงๆใช่ไหมเออแต่เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละที่เด้งออกไปแล้วก็กลายเป็นสีฟ้าเป็น Facebook ขึ้นเลยอะไม่เป็นไรเห็นแค่หน้าจะไปเลยก็เป็นรูป Facebook ขึ้นมาเฉยเลยอะเจนงงมากเลยเกิดอะไรขึ้น เจนไปพูดเรื่องหลังบ้านเยอะไปหรอหรือว่ายังไง อุ้ยไปรู้ว่าอยู่ดีตัดไปเลยค่ะทุกคน ตัดไปแล้วก็ขึ้นเป็นขึ้นเป็น Facebook อะค่ะขึ้นเป็นสีฟ้าไปเลยอะอืม อยู่ดีๆสัญญาณโทรศัพท์ตัดไปเลยเพื่อนๆแล้วก็ไม่ไม่สามารถตัดไม่สามารถเซฟได้เลยแล้วก็ไม่สามารถทำคลิปเรียวอะไรได้เลย สัญญาณเป็นไรคะ ออกจากระบบไปเลยอะ งงมากแล้วก็ไม่สามารถทำคลิปทำคลิปเรียวได้อะ ก็เลยเข้ามาใหม่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ใช่ใช่ เออเจนไม่เคยเป็นนะแม่เล็กของเจนเพิ่งจะเป็นเมื่อกี้ สงสัยจะเป็นเหมือนพี่สมายเมื่อตอนบ่ายอะใช่ไหมอะไรคะอยู่ดีสัญญาณสัญญาณเจนตัดแล้วก็ขึ้นเป็นเป็นสีฟ้าของ Facebook ขึ้นไปเลยอะ อืม ไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ยทุกคนเพิ่งจะมาเป็น ตอนนี้ค้างไหมเนี่ย เหมือนสัญญาณเน็ตไม่ดีใช่ไหม คุณคุณผักผลไม้น้องเดียวว่ายย่อได้กดออกไปเลยเมื่อกี้ เพราะว่ามันมันขึ้นเป็นแบบเป็นขึ้นเป็น Facebook เลย เห็นแม่เล็กไหมเห็นค่ะแม่เล็ก เห็นแม่เล็กอยู่ค่ะ ใช่ ของเจนก็เป็น ของเจนเป็นเมื่อกี้คือคือออกจากระบบไปเลยแล้วเจนก็ไม่สามารถไม่สามารถตั้งเลียวตั้งตั้งค่าได้เลยออกไปเมื่อกี้ ดารณีบอกขึ้นหลุดนั่นแหละดารณีพี่เจนงงมากเลย มันมันค้างค่ะมันค้างใช่ไหมคะแม่เล็กทีเนาะ ดูดูสักห้านาทีเผื่อได้แบบได้ได้ได้ตั้งคลิปเลียว นาล่าเลยพี่น้อง <laughs> นะ สวัสดีแม่เล็กไพวันนะคะสัญญาณเน็ตเจนไม่ดีใช่ไหมแม่ขนมเข่งเมื่อกี้งง <laughs> ไม่แล้วทีนี้สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เจนก็ได้สามสิบกว่านาทีแล้ว ตั้งค่าไม่ได้ ทำเลียวก็ไม่ได้ค่ะใช่ไหมคะ สัญญาณโทรศัพท์เป็นไรเนาะทุกคน ก็เลยเจนก็เลยเข้าเข้ามาใหม่สักสักห้านาทีเนาะ สวัสดีครับมาอีกรอบครับสวัสดีค่ะคุณทองแอน เมื่อกี้เป็นโทรศัพท์เจนเป็นอะไรไม่รู้ไม่ขอบคุณแม่เล็กไพวันขอบคุณแม่ขนมเคง ขอบคุณคุณผักผลไม้ขอบคุณทุกทุกท่านเลยค่ะขอบคุณคุณดำรงปรากฏว่าเด้งออกแล้วขึ้นเป็นหน้า Facebook ไปเลยอะ ตอนนี้ชัดเจนค่ะขอบคุณมากค่ะแม่แม่เล็กไพวันนะคะ ถึง ถึงจะขึ้นได้ค่ะกลัวจะขึ้นได้ห้ารอบใช่ไหมคะอืมช่วงนี้ระบบระบบเป็นบ่อย ตอนนี้ค้างไหมเนี่ย เหมือนสัญญาณเน็ตไม่ดีใช่ไหม คุณคุณผักผลไม้น้องเดียวไหว้ย่อไอเขา อย่าเพิ่มปิดกั้นข่อยแม้ เอ ไอ ปีใหม่เราข่อยบ่ได้ไลฟ์สดมาโดนเราให้ข่อยไลฟ์สดแน่พี่น้อง พี่สมายสวัสดีค่ะ โทรศัพท์เจนเป็นเหมือนคล้ายๆของพี่สมายเมื่อตอนบ่ายอะแต่ว่านั่นแหละ อีหยังน้อพี่น้องมาที่เนี่ย งงจังเลย ต่อคลิปเลียวได้ด้วยสวัสดีค่ะแม่เล็กไพวันสวัสดีค่ะเมื่อกี้เจนไลฟ์สดอยู่ดีๆสัญญาณเจนหายไปเลยแม่เล็ก แล้วก็ตัดใช่ ของเจนก็เป็น ของเจนเป็นเมื่อกี้คือคือออกจากระบบไปเลยแล้วเจนก็ไม่สามารถไม่สามารถตั้งเลียว คุณผักผลไม้น้องเดียตอบกับ แม่เล็กไพวันใช่ไหมคะสวัสดีค่ะจากบัวแก้ว กลัวจะขึ้นได้ห้าห้ารอบ กลัวจะขึ้นได้ห้ารอบนะคะถึงจะ